สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้อัปเดตกันในเรื่องของตัวแมงนะคะ วัยนี้อายุเท่าไหร่จำไม่ได้ เราไม่นับวันนะคะเราดูขนาดตัว ย้ำกันอยู่บ่อยๆ เรามีหลายรุ่น ฉะนั้นใครๆที่ถามนะนี่ว่าบ่อนี้อายุกี่วัน ตอบไม่ถูกแต่คร่าวๆได้ค่ะ อยู่ประมาณ 15 วันนี่แหละนะช่วงเป็นกักเล็ก ตัวนี้เรายังเป็นอาหารแห้งอย่างเดียวนะคะเรายังไม่เสริมอะไรใดๆแล้วก็อาหารเองยังทั่วถึงเนื่องจากแมงเราไม่ได้เลี้ยงให้หนาแน่นมากนะหน้าร้อนเพื่อนๆอย่าไปเลี้ยงแมงหนาแน่นมากนะคะเน้นปริมาณไม่ได้ อากาศร้อนจะทำให้ความแออัดของแมงอะทำให้เขาตายได้นะฮะฉะนั้นทุกอย่างต้องพอดีนะบ่อพอดีตัวพอดีอาหารเพียงพอน้ำเพียงพอนะฮะแล้วทุกอย่างจะไปได้สวย ตอนเช้าอากาศดีค่ะเมื่อคืนฝนตก อากาศอุณหภูมิที่เขาชอบอยู่ประมาณ28 ถึง 29 นี่แหละนะตอนเช้าๆช่องกลางสามารถเสริมอาหารได้นะคะ หากว่าเพื่อนๆท่านไหน รู้สึกว่าอาหารยังไม่เพียงพอใส่ได้ อาหารเน้นให้เช้ากับเย็นจะดีมากค่ะ เนื่องจากตอนบ่ายอากาศค่อนข้างร้อน แมงจะไม่ออกมากินนะ เป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นค่ะ เขาจะออกมากินอาหาร ฉะนั้นถ้าเราเติมอาหารได้ให้เติมช่วงเช้ากับช่วงเย็น แมงก็จะกินดี กินดีก็โตไวเนาะเดี๋ยวภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ หากว่าใครสงสัยอะไรตรงไหนก็เม้นใต้คลิปได้หรือว่าช่องทางที่สามารถติดต่อได้ก็จะมีเพจ Facebook น้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ ID Line แล้วก็เบอร์โทรจ้ะโอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ